บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง
โอเบอร์เกอร์นะคะ นี่เบอร์เกอร์อร่อยมาก อืมรีวิวโอเบอร์เกอร์นะคะ อร่อยมีผักด้วยอ้ำอร่อยมาก ร้านโอเบอร์เกอร์มีสเต็กด้วยนะคะเป็นพรีเมียร์นะคะบรรยากาศร้านสวยๆอย่างนี้เลย มาทานกันได้นะคะโอเบอร์เกอร์นะคะ ช่วงนี้โควิดก็จะนั่งห่างๆกันอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็จะไม่ค่อยนั่งที่ร้านก็จะสั่งกลับบ้านก็ทำให้ปลอดภัยโควิด เพราะว่าคนไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ก็มีสาฮาวายมีกะเพรา ปลากระพงเจ็ดสิบเก้าเบอร์เกอร์ปลากระพงกรอบแปดสิบเก้าและสลัด ปลากระพงร้อยเก้าบาทนะคะ เป็นช่วงกองทัพปลาในสาฮาวายมาทานได้นะคะนี่บรรยากาศด้านนอกร้านนะคะก็จะมีที่จอดรถอย่างนี้เลย สวยๆ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะโอเบอร์เกอร์ อืมนี่ ข้าวกะเพราก็อร่อยน่าทานนะคะแปดสิบเก้า นี่มีลดทุกวันพุธด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ เนื้อเบอร์เกอร์ก็ใช้เนื้อชั้นดีมีสามชั้น ก็เป็นคอนโดเบอร์เกอร์นะคะร้อยสิบเก้าบาทอย่างนี้เลย อร่อยมากสำหรับคนสายเนื้อนะคะนี่เลย แล้วก็ วากิวเบอร์เกอร์สองร้อยห้าสิบเป็นเนื้ออย่างดีนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะร้านโอเบอร์เกอร์ค่ะคุณชอบร้านสักคนนะคะ